ให้เป็นสาวคิวทองเห็นว่าคิวนี่ยาวไปถึงปีหน้าเลย
ก็ถึงปีหน้าค่ะเพราะว่าช่วงนี้ก็ถือว่าช่วงโปรโมทอัลบั้มด้วยค่ะแล้วก็ได้มีโอกาส รับงานต่างจังหวัดเยอะขึ้นก็โชคดีค่ะที่แบบว่าเหมือนทำความฝันของตัวเองได้เพราะว่าฝันอยากจะไปร้องให้ทั่วทั้งประเทศเลย
ปีใหม่นี่คือไม่ได้พักเลยใช่ไหมแบบเดินงาน
ค่ะปีใหม่ก็กะว่าจะแบบว่า พอดีช่วงปีใหม่อาจจะไปร้องแถวแถวภาคเหนือค่ะก็ถือว่าไปเที่ยวแล้วก็ฉลองปีใหม่ไปด้วยเลยค่ะ
แฟนๆต่างจังหวัดให้การต้อนรับยังไงบ้างจ๊ะ
ตอบรับดีมากค่ะเวลาไปร้องต่างจังหวัดคือเราก็ไม่รู้ว่าจะมีแฟนเพลงเยอะขนาดไหนค่ะแต่เวลาขึ้นเวทีไปแล้วว่ามีคนมาอยู่หน้าเวทีเยอะมากแล้วก็ร้องเพลงตามกันได้ก็รู้สึกขอบคุณมากๆนะคะ
แล้วแฟนๆชาวสุพรรณบุรีอ่ะจ๊ะ
สุพรรณบุรีก็หนาแน่นเหมือนกันค่ะเวลาไปร้องที่สุพรรณก็เหมือนร้องให้ญาติญาติฟังเพราะว่าหนูก็เกิดที่สุพรรณตั้งแต่เล็กๆอยู่แล้วค่ะก็รู้สึกดีใจมากๆนะคะที่เหมือนได้ทำความฝันของหนูแล้วก็ได้เหมือนเป็นตัวแทนของชาวสุพรรณที่มาร้องเพลงด้วยค่ะ
ทางบ้านเหินไหมคะมีซื้อเทป9ชุดอะไรอย่างงี้99ชุดลงไหม
มี <laughs> พ่อซื้อ9แผ่นค่ะฉลองแบบว่าเพิ่งวางวันแรกค่ะก็ไปกว้านซื้อแล้วกัน <laughs> ค่ะ
ค่ะเห็นเล่นงานเพลงก็บอกว่ารุ่งแล้วเห็นบอกว่าอยากเล่นละคร
ก็ถ้าเกิดมีโอกาสก็อยากค่ะเพราะว่า เราเหมือนแบบว่าได้ทำอะไรหลายๆอย่างแต่ว่าละครนี้ก็ยังไม่เคยได้เล่นก็ถ้าเกิดได้ลองเล่นก็จะดีมาก
มีใครทาบทาม
ติดต่อมาหรือเปล่า
ยังเลย <laughs> ค่ะก็ตอนนี้ถือว่าร้องเพลงอย่างเดียวเลยค่ะแล้วก็ ก็มีแบบไปเป็นแขกรับเชิญของซิทคอมค่ะนัดกับนัดค่ะบางตอน
พอได้เล่นแล้วเป็นไงบ้างความรู้สึกเรา
หนูว่ามันก็ยากแต่มันสนุกค่ะแต่ว่าที่แบบเวลายากๆอะไรเงี้ยก็มีแบบว่า รุ่นพี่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 อาหรือว่าพี่ทุกคนรวมกับพี่ผู้กำกับค่ะก็ช่วยสอนจนแบบว่าเราก็เหมือนจะเข้าใจมากขึ้นแล้วก็เล่นได้เลยค่ะ
มีบทไหนไหมที่เราแบบว่าอยากตั้งใจว่าจะเล่นอยากเล่นอะไรเงี้ย
อยากเล่นคู่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ที่จริงก็อยากจะเล่นบทที่สนุกสนุกมากกว่าเพราะว่าหนูก็เป็นคนสนุกสนานอยู่แล้วไม่ได้เศร้าอะไรก็อยากจะเล่นบทที่เฮฮาอะไรมากกว่าค่ะ
มีพระเอกในดวงใจไหมคะว่าอยากเล่นกับคนนี้จังเลย
<laughs> ที่จริงพี่ปอก็พระเอกในดวงใจนะ <laughs> ก็ได้เล่นไปแล้วนะคะก็ พระเอกทุกคนก็ หล่อเหมือนกันมีความสามารถเท่ากันก็ใครก็ได้
แล้วพระเอกในชีวิตจริงอะจ๊ะ
ตัวจริงตัวจริงล่ะเป็นไงบ้าง
โอ้โห <laughs> ตอนนี้ยังไม่มีค่ะยังไม่มีการทำงานก็คือแบบทำงานทุกว ทุกเวลาไม่ได้เจอใครอยู่แล้วค่ะ
แต่มีข่าวเมาส์มาว่า
ได้ยินมาสนิทสนิทกับพี่อ๊อฟ
อ๊อฟ
ฮะ
พี่อ๊อฟ Supanat เป็นพิเศษเลยมีอะไรหรือเปล่า
Supanat ยังไงจ๊ะแถลงเลยลูก
พี่อ๊อฟSupanat
ใช่กิ๊กกันหรือเปล่า
ก็ โง่ไม่ได้กิ๊กเลยค่ะต้องบอกว่าหนูเข้าค่ายแกรมมี่มาพร้อมๆกับพี่ Aof Supanat ด้วยแล้วก็เวลาโปรโมทอะไรก็จะไปกับพี่อ๊อฟซะส่วนใหญ่แล้วก็พี่อ๊อฟจะเป็นคนที่ขี้แกล้งแล้วก็เป็นคนที่เข้ากับทุกคนได้ไวมากๆค่ะแล้วหนูกับพี่อ๊อฟก็จะสนิทกันที่ พูดแบบพูดตลกใส่กันอะไรมากกว่าค่ะ
รู้สึกไงบ้างกับกระแสข่าวที่ออกมา
<laughs> ก็งงค่ะไม่นึกว่าคนจะมองไปในแนวไหนค่ะแต่ว่า พี่ๆในค่ายเนี่ยก็รู้กันว่าพี่อ๊อฟเป็นพี่ชายที่แบบน่ารักมากๆดูแลหนูดีมากๆค่ะ
ได้คุยกับพี่อ๊อฟบ้างไหม
คุยกับพี่ออฟแล้วมีเขาเอ้ยเรามีข่าวด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
ข่าวออกมาข่าวด้วยกัน
ยังไม่รู้เลยค่ะ <laughs> ที่รู้วันแรกค่ะก็ เดี๋ยวจะไปเล่าให้ฟังแล้วกัน
พี่อ๊อฟสเปคไหมจ๊ะสเปคไหม
<laughs> คงขำ
มีโอกาสไหมมีโอกาสไหม
<laughs> ไม่ ค่ะ
โอกาสไหมพี่อ๊อฟ
ไม่มีดีกว่า <laughs> ก็เป็นพี่ดีกว่าค่ะเพราะว่า เวลาไปงานกับพี่อ๊อฟเนี่ยก็จะรู้สึกสนุกสนานมากเพราะพี่อ๊อฟแบบว่าจะเป็นเหมือนว่า คอยสอนได้ด้วยค่ะเวลาจะทำอะไรพี่อ๊อฟก็จะคอยแนะนำต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วสเปคของเปาเป็นไงจ๊ะ
สเปคหนูเหรอคะ เอานิสัยดีไว้ก่อนนิสัยดีแล้วก็ ขาวๆ
ก็ค่อนข้างตรงนะ
<laughs>
ค่อนข้างตรงอยู่นะ
ตรงในตรงขาว
เอาที่ใส่ไม่ดี
<laughs> ค่ะ โอ้ยนิสัยดีนิสัยดีมากค่ะ
ฝากผลงานเนาะ
ค่ะ
ฝากผลงานเปา
ค่ะ ค่ะก็ฝากผลงานนะคะตอนนี้ก็อัลบั้มกรุณาอยู่ในระยะของความคิดถึงนะคะก็วางแผงแล้วนะคะยังไงก็ช่วยอุดหนุนของแท้กันด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมโหลดกันได้ด้วยนะคะ